วอลเลย์บอลนะคะ ในในปีนี้ค่ะ พี เอ ก็ได้ ให้ที่ เก้า แล้วนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับนัดนะคะที่จะมีการชิงชนะเลิศ มี ธุรกิจส่วนตัวที่บ้านใช่ไหมคะ เป็นสนามวอลเลย์บอลเลยค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าการค่ะ ภูมิภาคหรือ พี อี เอ ค่ะ
ชื่อเสียงในประเทศในส่วน
รวมทั้งบุคลากรทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้การสนับสนุนก็อย่างที่
เอ พี เอ สามครั้งใช่ไหมคะ
อ้าวชูชูชูกับปั้นอ้าว
อ้าวตัวทีมเลยค่ะ พี อี เอ เย่
อ้าวกิฟ
พี เอ เย่นะคะ
การที่เราให้พนักงานของเรา ได้มีส่วนร่วมกับทางสมาคมแล้ว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังให้เงินสนับสนุนกับทางสมาคมปีละสิบล้านเป็นเวลาสี่ปีนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้ สร้างให้เยาวชนรุ่นใหม่ขึ้นมา เพื่อมาเป็นนักกีฬาที่จะทดแทนต่อไปในอนาคต ด้วยการจัด พี เอ Open เอ่อปีอีกปีละห้าล้าน ซึ่งขณะนี้ก็กำลังแข่งขันกันอยู่ที่ทุ่งสงนะครับ เราแข่งจัดแข่งทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ไปชิงชนะเลิศกันที่ศรีสะเกษในราวเดือนธันวาคม ซึ่งนักกีฬาเยาวชนต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็คือนักกีฬาทีมชาติในอนาคต และนักกีฬาทีมชาติในปัจจุบันเนี่ยก็ถือกำเนิดมาจาก พี เอ Open แทบทั้งสิ้นครับ